สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเช้าวันนี้วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ รอประมาณตีสามตีสี่เมื่อคืนนี้ชัยภูมิฝนตกนะครับแต่บ่แห้งนะครับตกปล่อยๆ ตอนนี้กำลังตกอยู่กันครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้านะครับ อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิเพิ่นมีอยู่สองมื้อนะครับมีวันพุธกับวันเสาร์ วันนี้บรรยากาศก็ ชุ่มฉ่ำครับแต่ว่าตลาดนี่ ดีอย่างนึงครับพื้นตลาดเพื่อที่เป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ก็เจ้าของตลาดเพิ่นเซาพื้นที่ลานมันเก่านะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคางัวราคาควายนำกันนะครับ ตั้งแต่เช้าบ่ฮอดตอนนี้อันใดไปหลายนะครับสวัสดีครับผม
เป็น
ผู้น้อยบ่
แม่นค่ะ
อ๋อมื้อนี้ผู้น้อยออกดี ตามที่เพิ่นไม่เขียนวินราคาประมาณเท่าไหร่ขึ้นไปครับ
หมื่นกว่าสองหมื่นกว่าแล้วแต่ค่ะ
อ๋ออยู่ประมาณนี้เนาะอ๋อครับ อ๋อนี่ของห้อยเกตห้อยเกตเรามาจากสมันตาด้วยครับ ไอ้หนุ่มน้อยรูปหล่อ
จ้ะ
เราตากฝนเรามา ผู้เดียวติมันน่ะ
จ้ามาได้สองตัวตัวนึงไปแล้ว
อ๋อห้อยเกตไอ้หนุ่มนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
ห้องไว้เจ็ดพันห้าจ้า
เจ็ดพันห้ามันบ่ไก่ส่งให้พร้อมเนาะ
จ้า
มาบักลาตากฝนมันชุ่มฉ่ำคอเบอร์ได้ห้อยเกตมั้ง
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
ครับ พี่น้องได้บักลาไปเป็นหมู่ร่วมกันนะครับไปในคอกเขาโทรหาเราเลยครับห้อยเกตมันหมานนะครับเด้อ
จ้า
มันหมานครับ
เปิดมึงมึงกล้อง
ไปลากันนะได้ไปอยู่คอกงามนั่นล่ะเด้อ ห้อยตะมินจากเกษตรสมบูรณ์นะครับได้งบผู้น้อยเนาะ
ครับผม
ได้งบผู้อายุอานามก็ดี รูปร่างก็ดีถึงแล้วล่ะครับเอาไปขุนเนาะ
ครับ
เขาเปิดไว้เท่าไหร่แล้วห้อยตะมินผู้ตัวนะ
หมื่นพันครับ
หนึ่งหมื่นกับพัน
ครับ
เท่าไหร่นะครับเนาะ
ครับผม
ราคานี้ราคา เปิดแล้วครับ
ครับ
ท่านบ่ไก่เราส่งให้ได้ครับนะจากสามสิบสี่สิบกิโลห้อยทมินขอเบอร์ไปแน่
ครับ ศูนย์ หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าหกเก้า
ครับ
แปดสามศูนย์ห้า
เกษตรสมบูรณ์ฝนตกบ่มื้อเช้านะ
พ่อโตครับ
เอาฝนไว้อีกละคืออยู่บ่ไกลกันเนอะ
ครับ
อืม พี่น้องอยากได้ไปไว้ขุนเลยครับนะหรือว่าไปธุระปะปังค่อยโทรหาห้อยสมินแล้วมาจากเกษตรสมบูรณ์
ลองเพียรของ
งัวเลี้ยงจากเมืองคงนะครับ ของห้อย จัน <laughs> เราจะกิน <laughs> ห้อยจันครับ ได้มาเมื่อนี้สองสาวเป็นงัวเลี้ยงสมกับทางเราอยู่แต่ว่านังใหญ่นี่พี่น้องก็ไปแล้วเขาคอกแล้ว สาวน้อยตัวนี้มีประวัติบ่ห้อยจัน
เขาสมสมพ่อ
เป็นลูกบ้านๆเนี่ยเนาะแต่ว่าเนื้อหนัง
มามา มามั่นมามั่นพ่อ
อ๋อ
หัวฉันหัวฉัน
ของหัวของเขาเอง
จ้ะพอพันพอพัน
กี่เดือนแล้ว
หัวมาสิบเดือน
ประมาณสิบเดือน
อย่าพออย่านมจับแยกอย่างนั้น
ที่นี่วันนี้เปิดเท่าไหร่ราคา
เปิดสิบสามห้าร้อย
สิบสามพันร้อยราคาเปิด
ครับ
ต่อรองได้เนาะคันบ่ไก่ก็ส่งให้พร้อม
ต่อรองได้ ใช่ครับ
เอาเบอร์มาก่อนมาให้จัน
ศูนย์แปดแปดสามสี่เก้าหกเจ็ดหกห้า
ห้อยจันจากเมืองคงนะครับเด้อเมืองคงเอาเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงครับถ้ามีกี่คนล่ะ
ครับผม ไม่มีรับประกัน ครับทุกกระถอนรับประกัน ที่กูที่การ
เสียจันเขาเขาดีโล้นเนาะ
ฮะ
โล้นไหมจะโผล่ไหม
คนมาทันทำเขาเอ้ยคนไม่ออกเขาไม่ออก
แต่ว่าออกก็อาจจะออกมาเยอะหรอกเนาะ
จ้ะไม่ออก
ส่วนหนังใหญ่นี่เราไทยบ้านเอาไปแล้วตอนเปิดเปิดราคาไว้ที่หนึ่งหมื่นแปดพันได้ที่สิบหกห้าร้อยครับ พอพี่น้องเอาเบิ่งงัวเลี้ยงอีกคู่หนึ่งนะครับแม่ลูกลูกเป็นลูกสาวของพอสมลึกจากแก้งคอ เวลาบี้แม่นี่เขาบี้ ร้อยสี่สิบห้าสิบได้ยี่ดอกครับความสูง พันลูกกับมันสองตัวที่พอเอ่อ ลูกอีหลานี่ก็ต่อเนื้อหนังเขาท่าด้วยเนาะ
น้ำไทยดี
สองตัวนี้พอเราเปิดไว้ที่สิบแปดกับห้าร้อยครับหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อได้เลยครับด้วยนี่ พอขอเบอร์ไว้ก่อนนะเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงครับมา
ศูนย์แปดสาม
ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเก้าสี่
ขอสมนึกครับจะได้ไปเลี้ยงก็ต้องหาเรา เมื่อนี้อาทิตย์เบิ่งยากแน่ว่าฝนตกนะพอเนาะตอนนี้ก็ตกเยอะด้วยครับฝนนะ
ใช่ไหม ลูกตัวแดง
เสียขาจากจตุรัสได้มามื้อนี้เป็นงัวเลี้ยงงัวใหญ่เลยครับ อันนี้นังหูเนาะเสียขาเนาะนังขาวเนี่ยเนาะ
ครับ
พาลูกจากตัวแล้วครับ
ลูกสอง
ตอนนี้ท้องเขาจะเสีย
ท้องได้เปอร์เซ็นต์พอสองเดือนเลย
ผสมอะไรครับผสมหูหรือผสมมัน
ผสมบามัน
โอ้มันอีหลานี่ร้อยห้าสิบขึ้นเสียขาเท่าไหร่ครับนังขาว
ยี่ห้าครับสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันที่นี่ ข้างกันนี่เป็นงัวแดงเป็นมั่นบ่ครับนะ
อืมมันนี่กันสองหมื่นห้ากัน
สองหมื่นห้ามันก็ว่าสองตัว
สองหมื่นห้าพันสองตัว
อ๋อทั้งสามตัวนี้เป็นห้าหมื่น
ครับ
ที่นี่แม่เขานี่ท้องเลยยังเสีย
เมียในท้องสามสี่เดือนแล้วมั้ง
ผสมอะไรครับมั่น
ผมบามันละ
อ๋อเสียข้าวเบอร์มาก่อนมาพี่น้องโทรหา
ศูนย์แปดเก้า สองแปดหก เก้าสองเก้าหนึ่ง
เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงจึงค่อยโทรต่อเราเบิ้งนะครับได้เลยโทรสอบถามเบิ้ง
ครับ
กันยังบ่ขายกันต่อเราตั้งกี่คนบ่มีเนื้อเสียเนาะรับประกัน
ไม่ตำหนิ
มันมันเนื้อเสียเด้อ
ครับสาธุ
มันมันครับ แล้วพี่น้องอยู่ได้หูด้วยครับในอิหร่านเนี่ยที่เป็นโทนขาวๆ
ลูกมันขายได้ตัวละแสนสองตัวแล้วน่ะ
โอ้
วันนี้มันเข่าแล้วเอามาขาย
ได้กำไรแล้วล่ะครับ
ไม่หรอกไม่งั้นขายที่รถ
อิหร่านนี่เครื่องพา
มีเพื่อนขายแล้วแปดพันห้า
เอ่ออันนี้อิหร่านนี่เป็นเขา
เออแปดพันห้าท่านเลยขายเอาเงินมารถสนับสนุนมาบอกว่าบอกให้เราเด้อขายแปดพันห้าเลย
อิหร่านนี่ก็ที่สูงร้อยสี่สิบขึ้นพอแล้วครับ ลูกเป็นลูกสาวด้วยนะครับลูกเป็นลูกสาว ลูกเป็นลูกสาว เอาเนื้อหนังเขาท่าไอ้ห้อยขาลูกเขานี่สายเลือดผู้ใดน่ะมีประวัติบ่
ผมไปจำไม่ได้เขาเขาบอกอยู่ผมไปจำไม่ได้
พี่ยังสูงเขาท่า นั่นแสดงว่าพ่อที่ดีเติบเนาะ
พอดี
เออ เพราะว่าเบื้องแล้วนั่นนะครับ อีหลานก้มหัวอยู่นะคือสูงเขาท่าท่านต่อ
ลูกแรก
อ๋อ ท้องได้สามเดือนแล้วครับนี่ เสียค่ามันหมันนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ มาเจอเสียออดเล่ามาไว้อยู่แถวเลาะท้ายตลาดเนาะมื้อน่ะเสียออดอ่ะ จากเกษตรสมบูรณ์มื้อนี้รถมันแน่นเนี่ยเพราะว่าฝนตกนะเสียออดเนาะ
ครับมันอังไหล ไปบ่ได้ ครับ
เอามามื้อนี้ห้าห้าตัวมีสาวน้อยอยู่นี่วัยรุ่นนะครับทั้งหน้าเนี่ย
เอาน้อยอยู่สาม
สาวน้อยอยู่สามไอ้หนุ่มตัวใดไอ้หนุ่มอ่ะ
ตัวผู้น้อยตัวนึง
อ๋อกับแม่ใหญ่ตัวนึง เสียออดว่าจะได้สองสาวนะ
สองสาวผมว่าสิบสามพัน
สองตัวดีครับ
ครับ
อ๋อสองตัวสิบสามพันก็ตกตัวละเท่าไหร่หกพันกว่า
นี่ตัวนี้กับตัวนี้ตัวละหกพันห้า
อีหลาตัวนี้เลยครับตัวนี้หลาตัวนี้กับตัวเขาแดงเนาะ
ครับ
ส่วนตัวเห็นแต่ท้ายนี่พี่น้องเอาไปแล้วครับปักผู้น้อยได้ครับ
บอกผู้น้อยว่า ห้าพันเก้า
อ่าพันเก้าต่อได้เลยครับเด้อ
ครับ
หนังไงเด้อเสียออด
อีตัวใหญ่นั่นสิบแปดห้าร้อย
ท้องตอนนี้ได้ครับ
มาทันทองครับ
อ่าถ้าท้องรอบตะไบตัวที่สามมือสอง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองหนังเขาเนี่ยวันนี้ร้อยห้าสิบขึ้น
ครับ
ถ้าพี่น้องจะได้สาวน้อยไว้ในคอกหรือไอ้หนุ่มน้อยนะครับแล้วก็เมียใหญ่ตัวนึง จะคอยโทรหาเราเนาะเสียออดเอาเบอร์มาเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ดสองแปดศูนย์
เสียออดจากเกษตรสมบูรณ์นะครับตกดีว่าเกษตรมือเท่านะ
โอ้ยบอลบ่ตกดอกมือเศร้าเนี่ยตกมือขึ้นมือแรงวันนี่
ฝนยังบ้านฮอดเนาะเสียออดเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องไปโทรหาเราด้วยครับเด้อเนี่ย อันนี้เป็นสาวน้อย ส่วนนี้เป็นนางไงครับ ไอ้หนุ่มน้อยแต่นี่เป็นลูกวิกเบิร์ดนะครับเป็นของห้อยจอย
น้ำเราแม่จำไม่ได้นึกกันนอน
ห้อยจอยห้อยจอยจากเดือนแล้วนะครับจากเดือนแล้วอายุอ่ะ
อันนี้ ไว้ ไอ้ บ่ทันพอสิบเดือนเลยครับ ประมาณเก้าเดือน
เนื้อหนังโอเคอยู่เนาะ
ครับ
เนื้อหนังได้เลยครับแข้งขาไหม
แข้งขาใหญ่ดี
ก็พี่น้องที่เอาไป ไปจับสัตว์เห็นพันในคอก
ครับเฮ็ดพอพัน ครับ
ลูกซ้ายบิ๊กเบิร์ดไปเตี้ย
ครับผม ลูกบิ๊กเบิร์ด
อ๋อ แข้งขาถือว่าโอเค
ครับโอเคครับผม
วันนี้เปิดมาจากไหนให้จอย
เปิดไว้สองหมื่นครับเนี่ย
ทานพวกไก่ส่งให้พร้อมนะ
ครับบ่ไก่ตรงให้แถวบ้านเขาตรงได้เลยครับ
ผมที่ ผมที่ขอเบอร์ไปก่อนนะครับให้จอย
ศูนย์หกห้า ห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
ไปห้อยใจไปเบื้องหน้าดูไปไปเบื้องหน้าเขาจะน้อยดู
หน้าตาดีครับหน้าตา นิสัยดีพ่อมเขา
เป็นไงก็บานเป็นไง
เขาดี
เออเขาเปิดอยู่แล้วล่ะ
ครับเฮ็ดพอพันธุ์บ้านเขาได้เลยครับ คุ้มฝูงคุ้มอย่างได้เลย
โอ่งข้าวไปเลยครับไปเบื้องโอ่งข้าว
โอ้ข้าวดีมากครับ กว้างดี
อ่องก็เห็นอยู่ด้วยครับอ่อง
ครับอ่อง
เพราะพี่น้องจะได้ไปในครอบไปโทรหาห้อยจ้อยตามเบอร์ที่เราให้เลยครับเด้อนะห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
ครับ ของของพ้นปีแล้ว ตาเดียว
ซื้อไว้อยู่บ่ได้จับมา
มาเจอเสียกรสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่เห็นหน้ากันโดนเนาะ
แมน
ติดภารกิจเรียกละหลายละมั้งเสียกรนะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหรอครับ
ได้อันไหนมาได้มื้อเนี่ยเสียกร
เลี้ยงควายมาเมื่อไหร่ครับ
สามตัวนี้เป็นอยู่บ้านเดียวกันบ่
บ้านเดียวกันครับบ้านเดียวกัน
สามตัวเนี่ย
ครับ
เป็นตัวแม่ทั้งหมดดิครับ
แม่ทั้งหมดเลยครับเนี่ย
ใส่ลูกเขาเตยน่ะ
ลูกเขาตัวนี้ครับ
ลูกเขาตัวขาว
แล้วขายแม่เขาไปแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อแม่นี่ตอนเปิดเปิดเท่าไหร่
ตอนเปิดเอ่อสิบสี่ห้าร้อยครับ
ตอนได้ได้ครับ
ได้ หมื่นสองพันเจ็ดร้อยครับ
อาที่นี่สองสาวน้อยนี่ได้วางได้ที่ไหน
สองสาวน้อยว่าสองหมื่นสี่พันเนี่ยครับ
ตกตัวละสิบสอง
ครับ
เออต่อได้เลยครับเด้อเนี่ยแล้วก็หลวงทรงแต่เบิ่งเสือก่อนย่างเบิ่งอีหลาตัว
ครับผม
กำกับแล้วนี่นะ
วันนี้ครับ
เออ ราคานี่ต่อเลยเลยครับเด้อเนี่ยคันคันบ่ไก่แล้วส่งให้พร้อมเสือก่อนเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ พร้อมส่งครับพร้อมส่ง
เออพร้อมส่งเสือก่อนเพื่อพี่น้องอย่าเอาไปเลี้ยงมาขอเบอร์นะเพียงละ
ครับได้ครับ ศูนย์เก้าเก้า แปดเจ็ดสามหนึ่งสองเก้าห้าครับ
เดี๋ยวถามข่าวในมื้อเช้านี้ฝนที่บ้านตกแห้งบ่
คืออันนี้นะครับก็ปันไหนแล้วครับ
เออเพราะกินกินแฉะๆเพราะไปใส่รถใส่ยากเนี่ยเนาะ
แมนแมนแมน
พี่น้องจะได้เคยไปเลี้ยงด้วยครับเด้อเนี่ยไปในคอกไปโทรหาเรานะครับเสียก่อนมานี่ครับเด้อ
ผม
หมานครับ ขอพี่น้องกระเบิงควายน้อยสาวน้อยนุ่มน้อยของห้อยลีจาก เกษตรสมบูรณ์ครับ ว่าจะไหนเนี่ยที่ไหนครับไลฟ์สูงสุดเท่าไหร่ครับ
นี่ตัวละแปดพันหาครับสามตัวเนี่ย
อ๋อเนื้อเนื้อหนังหนาเขาเนาะ
นี่ตัวแม่ตัวแม่สอง แม่สองผูหนึ่งครับ
แล้ว อ๋อแล้วราคาต่ำสุดได้ที่ไหน
ตามสุดนี่ครับนี่ ตัวละหกพันสองตัวน้อยเนี่ย
อ๋อคือสูงสุดประมาณแปดพันกว่าบาทเนาะ
ครับมีตัวเพียกละหมื่นสองหมื่นสองพันหา
ที่ลายนี่เป็นไงกับมัว
ครับหมื่นสองพันหาเพียก
เพราะพี่น้องอย่าได้ควายนะครับเนี่ยวันนี้เรามีแต่ควายธรรมดา
นั่นชุดน้อยตามสุดตัวละสามพัน
อยู่โอ้ใส่ตัวละสามพันนะ เขาเศร้านุ่มแล้วบ่ล่ะห้อยหลี
นี่ครับสามตัวสองนมแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
ตัวละสามพัน
แต่ว่าห้อยท่านได้ฉีดยาบำรุงให้เขาบ่
ยังครับฉีดยาฆ่าพยาธิ
เพื่อพี่น้องได้ไปก็ไปฉีดยาเนาะแล้วก็ที่อ้วนหรอกครับ เพื่อพี่น้องมีงบประมาณเท่าไหร่จึงค่อยโทรคุยกับเราบ้างเลยครับเริ่มต้นที่สามพันถึงหมื่นกว่าบาทเนาะนั่นเผือกนะ
ครับ
แล้วก็แปดพันเนี่ยหนังจะยืมเราอยู่ ผมขอเบอร์ไว้นะห้อยลีเพื่อพี่น้องโทรหามา
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
ห้อยลีจากเกษตรสมบูรณ์นะครับมันหมานเลยครับเด้อ
ครับครับครับ
ผมลองสิบแปดร้อย